สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับข่าวบอลบอลค่ะ เริ่มด้วยเรื่องของลิเวอร์พูลนะคะ จะทำการเตรียมคืนอาตูเมโลนะคะ สู่ยูเวนตุสนั่นเองค่ะ กาโซเมคาโตนะคะ สื่อดังของอิตาลีเนี่ยก็พูดถึงนะคะ ทางลิเวอร์พูลสโมสรนะคะ แห่ง ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ที่เขาเนี่ยทำการเตรียม คืนอาตูเมโลนะคะ กองกลางชาวบราซิลกับสู่มาลายูเวนตุสนะคะ หลายคนยังไม่ทราบนะคะว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยเขาได้ทำการทำสัญญานะคะ ยืมตัวอาตูเมโล มาจากยูเวนตุสนะคะ แล้วก็จะหมดสัญญาช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ อาตูวัย 26 ปีนะคะ ย้ายมาจากยูเวนตุสนะคะ สู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อประมาณเดือนกันยาปีที่แล้วนะคะ ด้วยสัญญายืมตัว อันนี้ก็จบฤดูกาลก็ทำการคืนตัวนั่นเอง ลิเวอร์พูลนะคะเขามีออปชั่นซื้อขาดอาตูนะคะที่ 37.5 ล้านยูโรค่ะ หรือประมาณ 1,400 ล้านบาท แต่ด้วยสถานการณ์ทางการเงินนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องยากนะคะ จึง ยอมคืนอาตูนะคะ กลับสู่ยูเวนตุสค่ะ จริงๆคิดว่าด้วยค่าเหนื่อยของทางตัวอาตูเนี่ยน่าจะสูงมากๆนะคะ ทางลิเวอร์พูลก็เลย ยอมจำนนคืนดีกว่า แต่ต้องมาดูกันค่ะว่า ถ้าค่าเหนื่อยเนี่ยมันไม่ได้สูงไปมากกว่านี้เนี่ย ทางลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายไหม ดูท่าเนี่ยทางอาตูเขาอาจจะมีฝีมือดีมากก็ได้นะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยอ่านข่าวหรือว่าติดตามทางตัวอาตูสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าได้ เนื้อข่าวเพิ่มเติมยังไงนะคะ จะมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ มาสู่บาเยิร์นมิวนิกบ้างนะคะ เพราะว่า คนนี้เนี่ย เขาก็อยากได้ โอซิมเฮนนะคะ แต่ มีปัญหาอย่างหนึ่งค่ะ มาดูกันกว่าว่าปัญหาเรื่องอะไร สกายสปอร์ตเยอรมันนะคะ รายงานออกมาแล้วค่ะว่า ทีมเสือใต้นะคะ ติดต่อไปหาตัวแทนของโอซิมเฮนค่ะ เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็มีการพูดคุยตกลงกันนะคะ ทั้งสองฝ่าย ซึ่ง คุยกันแล้วนะคะ ยัง ไม่ตกลงปลงใจกันนะคะ ด้วยความที่ทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาค่อนข้างมีความสนใจแล้วก็ชื่นชอบผลงานของนักเตะนะคะ แล้วก็อยากดึงตัวมาร่วมทีมด้วยแต่ติดปัญหาในเรื่องของค่าตัวที่แพงเอามากๆนะคะ จากการที่โอซิมเฮนเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับนาโปลีค่ะ จนได้รับความสนใจจากหลายๆทีมนะคะกุนซือหลายๆท่านเนี่ยก็ เชื้อเชิญนะคะ หรือว่าร่อน จดหมายต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้เซ็นสัญญากับโอซิมเฮนค่ะ โทมัส ทูเคิลนะคะทำให้บอร์ดบริหารเสือใต้มีท่าทีเปลี่ยนไปและพร้อมจ่ายเงิน 100 ล้านยูโรสำหรับกองหน้ารายใหม่นะคะ โอซิมเฮนนั่นเอง แต่กรณีดังกล่าวจะนำมาหารือในภายหลังอีกครั้งนะคะ เพราะว่าทางฝั่งบอร์ดบริหารมองว่าด้วยจำนวนเงินที่มหาศาลจะสร้างแรงกดดันต่อสโมสรและตัวนักเตะนั่นเองค่ะ อาจจะต้องรอติดตามดูนะคะว่าในสัญญารอบนี้นะคะ ทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาจะได้โอซิมเฮนเนี่ยมาอยู่ในทีมหรือไม่ ต้องไปติดตามดูแล้วว่าโอซิมเฮนเนี่ยก็ทำ คะแนนได้ดีไหม เตะได้ดีขนาดไหน ทำไมบาเยิร์นมิวนิกถึงอยากได้ตัวไปร่วมทีมด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็จะเป็นข่าวในส่วนของนักเตะนะคะที่น่าสนใจ อย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝ่ายว่าจะต้องเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือรวบรวมในศึกลีกอื่นๆด้วยนะคะ เอามาพูดถึงกันค่ะ ถ้าตรงไหนผิดพลาด เนื้อหาผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ที่ให้เราเอามาพูดถึงกันค่ะ สำหรับรอบนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่รอบหน้า หวังว่าจะถูกใจกับข่าวสารต่างๆที่เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ